อันนี้ขวัญชัยอยากจะพูดถึงในเรื่องของอาการส่งมอบรถนิดนึงนะครับ คือขวัญชัยเนี่ยมีบริการส่งมอบทั่วประเทศนะครับ สามารถที่จะส่งมอบได้ทั่วประเทศเลย แต่ว่าในเรื่องของถ้าถามว่าทำไมวันนี้ถึงต้องมาพูดถึงเรื่องของการ พี ดี เอส ใช่ไหมครับ บางครั้งนะครับรถที่เข้ามาหาเรานะครับ เราอยากจะมีเวลาในการ พี ดี เอส ลักษณะนี้แหละครับ ไม่ใช่ว่ารถเข้ามาแล้วเราจะปล่อยเลยนะอ๋อเราต้องมาดูความเรียบร้อยของงานก่อนนะครับ มาดูความเรียบร้อยของงานรวมไปถึงเรื่องของรายละเอียดชุดแต่งอะไรต่างๆนะครับ ระบบสามารถทำงานได้ปกติไหมนะครับ เราต้องดูทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจว่าอ๋อลูกค้ารับรถไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างปกตินะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆนะครับสวัสดีครับ มาพบขวัญชัยอีกแล้วนะครับ พอดีวันนี้ขวัญชัยเพิ่งรับรถใหม่มาสองคันนะ แล้วช่างนะครับ ช่างกำลังทำการ พี ดี เอส นะครับ พี ดี เอส ถ้าพูดให้เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือเรื่องของการตรวจสอบความเรียบร้อยรถใหม่ก่อนที่จะส่งมอบนั่นเองนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาตรวจสอบอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะทำการส่งมอบรถให้กับทางลูกค้านะครับอ่าอย่างแรกเลยนะ อันนี้พูดพูดพูดเองเลยก็ได้ เพราะว่า ช่างค่อนข้างที่จะขี้อายนะครับเนาะอย่างแรกเลยนะที่เขาจะดูกันก็คือในเรื่องของระบบไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ เลี้ยวไฟหน้าไฟถอยไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่จะต้องใช้เกี่ยวกับรถบรรทุกเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าไฟเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับ ระบบ ข้างในหัวเก๋งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ วิทยุวิทยุอะไรทุกอย่างเนี่ยดูทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของตัวกระบะด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างคันนี้ เป็นข้อเกษตรใช่ไหมครับ ถ้าเป็นข้อเกษตรคันนี้ก็อ๋อจะต้องดูในเรื่องของระบบดัมนะครับ ระบบดัมอ่ะอ๋อระบบดัมเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ หรือแม้แต่มีชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับ กรณีที่มีชุดแต่งเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็ต้องดูในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่า ความเรียบร้อยนะครับ ความเรียบร้อยของชุดแต่งนะครับ ว่าทำออกมาได้สวยงามหรือเปล่านะครับ แล้วก็ มีมาตรฐานไหมนะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วถ้าพูดกันตามตรงนะเนาะเจ้าตัวชุดแต่งเนี่ยครับคือ มันก็ไม่ใช่เป็นของแท้นะครับเนาะมันก็เป็นของที่ซื้อตามร้านแล้วก็มาใส่นะครับ ความเนี้ยบในเรื่องของงานประกอบเนี่ยก็อาจจะสู้ของ ของที่มาติดรถไม่ได้ อันนี้ขวัญชัยพูดตามตรงเลยนะว่าเออมันมันไม่เนี้ยบถึงขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่เราก็ดูให้มัน เรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะเรียบร้อยได้นะครับ สองคันนี้ขวัญชัยถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ เข้าไปดูได้เลยในช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุนะครับ อย่างเจ้าคันนี้นะครับก็จะเป็นสอง ร้อยสิบนะครับ คันนี้ก็เป็นข้อเกษตรกระบะอลูมิเนียมนะครับ ส่วนเจ้าตัวเขียวๆคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถล่องนะครับ รถล่องสองร้อยสิบเหมือนกันนะครับ ความยาว ห้าเมตรหกนะครับ ต่อจากอู่ธนาสินบ้านโป่งนะครับ อันนี้ขวัญชัยส่ง ส่งไปถึง <laughs> ดินแดนรถล่องเลยก็ว่าได้นะครับอ่าคันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปส่งมอบฝั่งกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ขวัญชัยอยากจะพูดถึงในเรื่องของอาการส่งมอบรถนิดนึงนะครับคือขวัญชัยเนี่ยมีบริการส่งมอบทั่วประเทศนะครับสามารถที่จะส่งมอบได้ทั่วประเทศเลยแต่ว่าในเรื่องของ ถ้าถามว่าทำไมวันนี้ถึงต้องมาพูดถึงเรื่องของการ พี ดี เอส ใช่ไหมครับบางครั้งนะครับรถที่เข้ามาหาเรานะครับ เราอยากจะมีเวลาในการ พี ดี เอส ลักษณะนี้แหละครับไม่ใช่ว่ารถเข้ามาแล้วเราจะปล่อยเลยนะอ๋อเราต้องมาดูความเรียบร้อยของงานก่อนนะครับมาดูความเรียบร้อยของงานรวมไปถึงเรื่องของรายละเอียดชุดแต่งอะไรต่างๆนะครับระบบสามารถทำงานได้ปกติไหมนะครับเราต้องดูทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะ ให้เกิดความมั่นใจว่าอ๋อลูกค้ารับรถไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างปกตินะครับไม่มีข้อผิดพลาดใดๆนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วแหละนะเดี๋ยวไอหัวข้อที่ใช้ในการตรวจสอบเนี่ยเดี๋ยวขวัญชัยขึ้นให้ท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับพอดีตอนนี้ช่างกำลังติ๊กให้อยู่นะครับเพราะว่าหลายหัวข้อมากนะครับที่ที่ทำการตรวจสอบเนาะนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Isuzu Kingyont สาขาพิมายนะครับ ตอนนี้ก็ขวัญชัยเป็นเซลล์รถใหญ่อยู่ที่นี่นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากสั่งรถนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคแบบไหนก็แล้วแต่นะ อย่างเช่นอ่ะรถล่องแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นคอกเกษตรแบบคันที่จอดอยู่ด้านในนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมายังขวัญชัยได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรของขวัญชัยเองนะครับ ก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับก็มีทั้งช่อง Facebook นะครับ Facebook Page นะครับ Facebook Page แล้วก็ช่อง YouTube นะครับสามารถที่จะเข้าไปติดต่อนะครับสามารถเข้าจะไปติดต่อเข้าไปดูเจ้าตัวการรีวิวรถสวยๆแบบนี้ได้นะครับในช่องของขวัญชัยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุด้วยนะครับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ